สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูอุดรสอนOnlineกันอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมที่รักครับ เนื่องจากว่าคำภาษาไทยนั้นคำบางคำผู้ใช้ก็ไม่แน่ใจว่าจะอ่านอย่างไร จึงจะอ่านได้ถูกต้อง เพราะบางครั้งเห็นตามสื่อต่างๆ อ่านแตกต่างกันออกไป เช่นคำว่าสัปดาห์ บางคนก็อ่านว่า สัปดาห์ หรือคำว่าประวัติศาสตร์ บางคนก็อ่านว่า ประวัติศาสตร์ วันนี้ครูอุดรสอนOnline จะนำเอาคำที่ผู้คนสงสัยว่าอ่านอย่างไรมานำเสนอคำอ่านที่ถูกต้องครับ พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้คำที่อ่านได้ถูกต้องกันเลยครับคำแรกคำว่า กรกฎาคม อ่านได้สองแบบดังนี้ครับ แบบแรกอ่านว่า กรกฎาคม แบบที่สองอ่านว่า กรกฎาคม ต่างกันที่ระกับลักนะครับคำที่สองคำว่ากรณี อ่านได้สองแบบ คือ กรณีกับกรณีครับคำที่สามคำว่า กรรมวิธี อ่านว่า กรรมวิธีครับคำที่สี่คำว่า กริยา อ่านว่ากริยา หรือกริยาก็ได้ครับคำที่ห้าคำว่ากลไก อ่านได้เพียงอย่างเดียวคือกลไก ถ้าใครอ่านว่ากลไกผิดนะครับคำที่หกคำว่า กลวิธี อ่านได้เพียงอย่างเดียวว่า กลวิธี ห้ามอ่านว่ากลวิธีนะครับคำที่เจ็ดคำว่า กาลเวลา อ่านว่า กาลเวลา ห้ามอ่านว่า กาลเวลานะครับ
คำที่8คำว่ากุลสตรี อ่านว่ากุลสตรี ถ้าใครอ่านว่าคนสตรี ผิดนะครับคำที่9คำนี้ขัดสมาธิต้องอ่านว่าขัดสมาธิไม่ใช่ขัดสมาธินะครับคำที่10คำนี้คนมักจะอ่านว่าโฆษณา ที่ถูกต้องอ่านว่า โฆษณานะครับสำหรับวันนี้ครูอุดรสอนOnline ขอเสนอการอ่านคำอย่างไรให้ถูกต้องจำนวน10คำนะครับ แล้วมาติดตามการอ่านอย่างไรให้ถูกต้องได้ใหม่ใน EP ที่2ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ